ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ครับ จากทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมนำเสนอหลวงปู่ทวดทุกรุ่นนะครับ ที่มีในการจัดสร้างนะครับ เพื่อเป็นแนวทางศึกษาและสะสมนะครับ กับคลิปวันนี้นะครับ ผมอยากนำเสนออีกรุ่นหนึ่งนะครับ เพื่อให้ผู้ชมทางบ้านนะครับ ไว้ดูนะครับ และศึกษาและสะสมควบคู่กันไปเลยนะครับ คือเหรียญหลวงปู่ทวดหลังพระนอนปี'08 วัดหน้าถ้ำจังหวัดยะลานะครับ ครับ หลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับ เป็นพระพิมพ์เสมานะครับ ครับ สร้างเมื่อปี 2508 นะครับ ครับ บล็อกแม่พิมพ์หน้าตาคล้ายกับเหรียญเลื่อนสมศักดิ์วัดช้างให้ปี'08 นะครับ แต่ต่างกันคือข้างหน้าจะมีอักขระยันต์นะครับ ครับ แล้วเป็นเหรียญทรงเสมานะครับ ครับ ด้านหลังนะครับ เป็นพระพิมพ์พระนอนหรือพระพิมพ์สายย่านนะครับ ครับ เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ที่หาพบเจอได้ยากมากนะครับ เพราะว่าส่วนมากจะตกกับลูกศิษย์ลูกหานะครับ ที่เป็นชาวต่างชาตินะครับ คือประเทศมาเลเซีย สิงคโปร์ และฮ่องกงนะครับ ครับ พระเลยอยู่ในพื้นที่น้อยนะครับ ครับ สมัยก่อนครับ ท่านเป็นพระที่มีประสบการณ์สูงนะครับ ครับ พระครูวิสัยโสภณทิมนะครับ ปลุกเสกนะครับ ร่วมกันกับเจ้าอาวาสวัดหน้าถ้ำนะครับ ครับ มีพิมพ์เดียวนะครับ แต่มีหลายเนื้อนะครับ คือมีเนื้อทองแดงรมดำนะครับ เนื้อผิวไฟนะครับ แล้วเนื้อกระไหล่ทองนะครับ ส่วนองค์ผมนะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ แต่สภาพการเก็บไม่ค่อยดีนะครับ ครับ เกิดจากผิวหิ้งเลยครับ เลยมีคราบสกปรกนะครับ แต่พระไม่ได้ใช้นะครับ ครับ เป็นพระอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ครับ ที่มีรูปแบบเอกลักษณ์สวยงามนะครับ เป็นพิมพ์ทรงเสมานะครับ ครับ หลวงปู่ทวดนะครับ ทุกรุ่นนะครับ ครับ ถ้าทันอาจารย์ทิมนะครับ จะเป็นพระหลวงปู่ทวดที่มีมูลค่าในการรองรับของตลาดนะครับ หรือพูดง่ายๆ คือเรื่องพุทธพาณิชย์ครับ จะเป็นพระที่มีราคาสูงกว่ารุ่นธรรมดานะครับ ครับ ท่านอาจารย์ทิมนะครับ ปลุกเสกตั้งแต่รุ่นแรกนะครับ คือปี 2597 นะครับ และท่านมรณภาพเมื่อปี 2512 นะครับ ครับ พระที่ท่านปลุกเสกนะครับ ปลุกเสกให้นะครับ เป็นพระต่างวัดต่างอะไรนะครับ ที่ผมนำเสนอไปนะครับ เป็นพระที่มีราคาเล่นหากันนะครับ ให้พี่น้องได้เข้าใจนะครับ ครับ แต่ถ้าหลวงปู่ทวดนะครับ ถ้าเอามาใช้ในหวังพึ่งพุทธคุณนะครับ ไม่ว่าจะรุ่นไหนนะครับ ถือว่าเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ รุ่นไหนก็ศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าในเชิงพาณิชย์นะครับ ครับ รุ่นที่ทันพระครูวิสัยโสภณทิมนะครับ คือพระยุคเก่านะครับ 2,500 ต้นๆ นะครับ จะเป็นพระที่มีราคาสูงหน่อยนึงนะครับ สำหรับองค์ที่ผมนำเสนอให้ผู้ชมท่านนี้นะครับ วันนี้นะครับ ครับ เป็นพระหลักหมื่นต้นๆ นะครับ เป็นพิมพ์เสมานะครับ ครับ หลวงปู่ทวดวัดหน้าถ้ำหลังพระนอนนะครับ ครับ ครับ ข้างหลังเป็นพระนอนนะครับ แล้วมียันต์อักขระนะครับ ครับ วัดหน้าถ้ำนะครับ หรือวัดคูหาภิมุขนะครับ เป็นพระอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ที่ไม่ค่อยได้พบเจอนะครับ ถ้าพี่น้องได้เจอครับ ให้เก็บหาได้เลยนะครับ ครับ ครับ เป็นพระพิธีใหญ่นะครับ มีพุทธคุณสูงนะครับ ครับ ด้านหน้านะครับ ครับ เป็นบล็อกเดียวกับเหรียญเลื่อนนะครับ หน้าเดียวกันเลยครับ กับเหรียญเลื่อนสมศักดิ์วัดช้างให้ปี'08 นะครับ ครับ ผมจึงนำให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ครับ ครับ กับคลิปวันนี้นะครับ เหรียญหลวงปู่ทวดหลังพระนอนวัดหน้าถ้ำยะลานะครับ ผมก็ขอจบเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดกราบขออภัยเช่นเดิมนะครับ จากผมพงษ์กาฬสินธุ์ครับ